กรณีคุณเจอผู้ซื้อที่เครดิตทางการเงินไม่ดีทำอย่างไรนะคะ อาจจะค่ะ แนะนำให้ผู้ซื้อเนี่ยปรับปรุงเครดิตก่อนที่จะยื่นกู้ใหม่ นะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอเคสที่ผู้ซื้อนะคะต้องไปจัดการหนี้เก่าๆของเขาก่อนนะคะ อาจจะแนะนำให้ไปปิดหนี้บางส่วนนะคะ ก่อนที่จะมายื่นกู้ใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าในกรณีที่คุณเนี่ยมีบัตรเครดิตเยอะนะคะ หรืออาจจะไม่ได้กดแต่มีแต่บัตรนะคะ อาจจะเป็นยอดศูนย์ก็ได้ แต่ว่าบัตรเยอะเกินไปเนี่ยอาจจะต้อง ปิดบัตรนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการอนุมัติมากขึ้นนะคะ หรือให้หาผู้กู้ร่วมนะคะ เพื่อที่จะมาช่วยดึงในเรื่องของสกอร์ในการกู้นะคะ กู้คนเดียวอาจจะไม่ผ่านอาจจะต้องหาคนกู้ร่วมนะคะ หรืออาจจะแนะนำธนาคารที่อนุมัติให้ง่ายกว่าก็ได้นะคะ เพราะบางธนาคารเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของเงื่อนไขแตกต่างกันค่ะ